ฮะอะไรนะ ทองครับ ว่าไงครับ
จอยไหวแล้ว
ว่าไงนะครับ กินข้าวหรือยังครับ
ไม่ไหวแล้ว
บอกเลขผมหน่อยครับ
แล้ว
เรียกปู่คำแสนให้อะไรครับ ฮะอะไรนะ ฮะอะไรนะ ไม่ชัดไม่ชัด อะไร ฮะอะไรนะ
จอยไหวแล้ว
ฮะ
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
จอยไหวจอยไหว
อะไรนะเมื่อกี้อะไร
ไม่ไหวแล้ว
ให้หมดแล้วเหรอ ยังนะ ยังยัง ตัวไหนครับ
จอยไหวแล้ว
อะไรนะ
ไม่รู้
วัยรุ่นอยากให้ตัวไหนครับ
หืม
วัยรุ่นอยากให้ตัวไหนครับ
ไม่รู้
ว่าไงวัยรุ่นเพิ่นว่า
เลขอะไรครับ เลขเลขปู่ให้อะไรครับ
จอยไหวแล้ว
เลขปู่คำแสนให้อะไรครับ บอกหน่อยครับ
ไม่ไหวแล้ว
ให้ไปหมดแล้วเหรอ
ตัวไหนเรายังไม่ได้รู้เลย
จอยไหวแล้ว
ฮะ
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยตัวไหน
อืมเพิ่งมายังไม่รู้เลย ปล่อยตัวไหน
ฮึ
ฮะ
หกเจ็ดหก
แม่นจะบอก
จริงๆ เอาอีกที่หนึ่ง
พูดใหม่เด้ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่ทัน
บอกอีกหน่อย
จอยไหวแล้ว
ให้ไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว
ให้ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ปล่อยตัวไหนครับ
หกเจ็ดหกนี่เหรอ นั่น
หกเจ็ดเก้านะ
ฮะ
ฮะเดี๋ยวฟังว่าหกเจ็ดเก้าเลย
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหกหรือหกเจ็ดเก้า
เออ
เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกมันตัวเดียวกัน
อืม
เอาอีกที่หนึ่งชัดชัดช้าช้า
เอาชัด ทำไมไม่ชัดวะ
จอยไหวแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ๆให้ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยตัวไหน
เอ้ยตัวไหนเนาะนี่
ปล่อยตัวไหน
ตัวใดเนาะ
พยายามฟังอยู่
ปล่อยตัวไหนครับ
จอยไหว
โอ้ยคือโมโหคักแท้
คือหายแท้
คือหายแท้
โอ้ยบอกบอกมันฟังบ่รู้เรื่องเนาะ
เมื่อกี้ได้ยินแต่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
อืม
รวยหมดแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
เออ เอ๊ะอยากรู้ว่าตัวไหนเนาะ
ปล่อยตัวได้ อยากหูเนาะปล่อยตัวได้
ตัวไหน
รวยหมดแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว เราเลยไม่รู้เราเรามาทีหลังเลยยังไม่ได้เลย
เออตัวไหนครับ ปล่อยตัวไหนครับแล้วตัวไหนครับ บอกกันหน่อย
พยายามจะฟังชัดๆ
หมดแล้ว
ปล่อยไปแล้วเหรอ
โอ้ย ขี้ทีเนาะ
เอาอีกทีหนึ่งเอาอีกทีหนึ่งชัดๆ เอา
นะ
ว้ายหัวเราะกันอีก
แต่ยังหัวเราะแนวนั้นเนาะ
อารมณ์ดีแท้มือนี่อารมณ์ดีแท้ครับ
หมดแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยตัวไหนครับ
ไม่หมดแล้ว
ท่านนี่
ตัวไหนตัวไหน
หกเจ็ดหกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
เลขจากอะไรครับ ขอตัวเดียว ชัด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 ๆครับ
ไปท่านเฮาสิเดะลากันตรงนี้เลย
เลขเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าชัดเจน โอเค ดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surinทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surinทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ